ดูการฝึกซ้อมนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนหากเกิดกรณีภัยพิบัติขึ้นมานะคะว่าจะประสานงานกันอย่างไรรองแม่ทัพภาคที่2ค่ะได้ไปตรวจเยี่ยมการฝึกของหน่วยบรรเทาเพื่อที่จะเสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติภารกิจค่ะ ที่บริเวณสันเขื่อนน้ำพุงอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะคะพลตรีกิตติศักดิ์บุญพระธรรมชัยรองแม่ทัพภาคที่2ได้ไปตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยนอกที่ตั้งประจำปี 2564 ของหน่วยกรมทหารราบที่ 3 และหน่วยขึ้นตรงของกรมทหารราบที่ 3 กองพันทหารราบที่ 1 กองพันทหารราบที่ 3โดยมีการจำลองเหตุการณ์เกิดฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากที่หมู่บ้านกกแต้ตำบลหลุบเลา จำลองว่าถ้าเผื่อถูกตัดขาดจากพื้นที่รอบนอกแล้วก็กลายเป็นหมู่บ้านเกาะกลางน้ำมีผู้บาดเจ็บต้องได้รับความช่วยเหลือจะทำอย่างไร ก็มีการฝึกซ้อมนะคะด้วยการประสานไปยังโรงพยาบาลค่ายกฤษศรีวราและโรงพยาบาลในพื้นที่ให้สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ตั้งชุดแพทย์เผชิญเหตุภัยพิบัติเข้ามาสนับสนุนการทำงานจากชุดจิตอาสาพระราชทานตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชุดบรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 2 โดยกรมทหารราบที่ 3 ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 จังหวัดสกลนครสนับสนุนการปฏิบัติการกู้ภัยนำเรือท้องแบนเรือเร็วนำผู้ประสบภัยออกมายังจุดที่ปลอดภัยค่ะ ผลการฝึกซ้อมตามแผนทำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายมีความตระหนักและเข้าใจในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายสามารถประสานงานได้หากว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง จากนั้นคณะของรองแม่ทัพภาค 2 ได้ไปตรวจเยี่ยมการฝึกการใช้กระสุนจริงนะคะเพื่อสร้างความคุ้นเคยและฝึกทักษะการเป็นผู้นำหน่วยระดับกองร้อย โอกาสนี้รองแม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวกับกำลังพลด้วยว่าขอให้ช่วยกันเชิญชวนประชาสัมพันธ์ไปยังญาติพี่น้องประชาชนที่มีอายุครบเกณฑ์ในการที่จะรับสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการปีนี้กองทัพบกเปิดโอกาสให้สามารถเข้ารับการศึกษาต่อโรงเรียนนายสิบทหารบกและเข้าสู่ระดับนายทหารระดับสัญญาบัตรได้ตามสายงานที่มีความถนัดเพื่อความเจริญก้าวหน้าและเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของกองทัพบกต่อไปในอนาคตค่ะ